สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาดูเห็ดนางรมที่เกิดตรงขอนข้างทางแถวๆบ้านกันนะคะ ไปเลยค่ะ ดูค่ะวันนี้ ขับรถผ่านเจอเห็ดที่ขอนนี้เยอะมาก บนต้นไม้นี่ก็อีกเยอะเลยนะ โอ้โห เยอะแยะ ไม่มีปัญญาบนต้นไม้นี้ปีนไม่ถึง แต่มาดูค่ะตรงนี้ โอ้โห เต็มเลยอ่ะ เยอะมากเลย เยอะมากๆ เยอะมากๆ ยาวลงไป ยาวลงไปนู่น จริงๆ บนต้นไม้ทางนู้นก็มีอีกนะ แต่สูง อันนั้นคงปีนไม่ไหว แค่ขอนล่างนี้เรากินไม่หมดแล้วมั้ง เดี๋ยวเราเอาแค่ขอนด้านล่างนี้พอ โอ้โห เยอะมากเลยอะ เต็มไปหมดเลย โอ้ย เยอะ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  มา เก็บเลย เก็บเลย พร้อมละ ถุงมาเลย โห มันเยอะเนาะ เลยค่ะ พร้อม พร้อมไหม
พร้อมตั้งนานแล้ว
พร้อมตั้งนานแล้วด้วย
พร้อมตั้งนานแล้ว
อันนี้ก็ ป่าริมทาง เอาเลาะไปเก็บข้างล่างก่อนเหรอ
อือฮึ
แผ่นมาเริ่มเลยอ่ะ
จริงๆพวกนี้นี่วันเดียวมันโตแล้วนะ เนาะ
นี่ดันมาอยู่ทางฝั่งนี้เลยถ่ายไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่หรอกอยู่แค่ตรงนี้แหละ
หืม หืม
แค่นี้เอง
เหรอหมดแล้วเหรอ
เราก็มาเอาพวกนี้นะ
เยอะมากเลยอ่ะ
ออร์แกนิกของแท้เนาะ
อันนี้คือออร์แกนิก เกิดเองอ่ะ จริงๆช่วงนี้ก็ ฝนน่ะเนาะ
อืม
เห็ดมันก็เยอะ
โอ้น้องทากตัวเริ่มเลยน้องทาก เห็นน้องทากไหม
ไหนอ่ะ
อืม
<laughs> น้องทากไง เอ๊ะทำไมน้องทากมันไม่กินเห็ด
เหรอ อาจจะกำลังจะกินอยู่ก็ได้นะ
โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้เรียกว่าต้องไปแจกคนแล้วล่ะ กินก็คงไม่ไหวละ เยอะจัด ยุงก็เยอะ ยุงกัด ยุงเยอะพอดีเราเลิกงานกลับมาตอนเย็นๆเนาะ โห ขับรถแล้วมันผ่านก็เห็นก็แวะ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 ลง โอ้ยใหญ่จังอันนี้ เสียงรถดังมาก คือเราก็ไม่ได้ไกลจากถนนเท่าไหร่ จริงๆก็ลงมาเหมือนแบบข้างบนเป็นถนนนะแต่ทีนี้เราเดินเลาะลงมาด้านล่างนี่ เห็นขอนนี้มันมีขาวๆไง ลงมาดูโอ้โหเต็มเลย
ใครบอกเขาไม่กินนี่เขากำลังจะเดินมากินหรือเปล่า
เหรอ คือไอ้ตรงนี้มันก็ใกล้ป่าสงวนที่เราไปเก็บเห็ดเรื่อยๆอะนะมันก็เป็นเขตแนวป่านั่นแหละ เขตรอบนอกไงยังอยู่ติดถนนอยู่แต่ว่าเป็นแนวป่า
สวยไหม
ปกติเราก็เก็บเห็ดกันอยู่บริเวณแถวบ้านเรานี้แหละเพราะว่าแถวบ้านเรามันก็ป่าเยอะนะ แล้วก็เก็บอยู่บริเวณนี้คือถ้าขับรถผ่านตามองเห็น
สายตาก็สอดส่ายอยู่แล้วไง
ตา ใช่สายตาก็สอดสอดใส่สาย
ไม่เป็นอันขับรถใช่ไหม
ถ้าตามองเห็นก็จะจอดลงไปดูเลย ตอนนี้ก็กี่โมงละ
ทุ่มครึ่งได้แล้วมั้ง
ทุ่มครึ่งแล้วมั้ง แต่ทีนี้ช่วงหน้าร้อนของที่นี่มันก็
ยังจะสว่างอยู่นะ
จะสว่างจนกระทั่งบางทีก็สว่างถึง3 ทุ่มเหมือนกันนะ ยุงเยอะมากเลยอ่ะ ยุงที่นี่ก็ร้ายนะกัดทีคันไปเป็น2 อาทิตย์เลยอ่ะ คันแสบไปหมดบางทีอ่ะ
ยุงกัดเจ็บกว่าฉีดวัคซีนอีกเนาะ
ยุงเจาะทีสะดุ้ง แล้วยุงที่นี่มันก็หน้าด้านด้วยนะบางทีเดิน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 มันก็เกาะมันก็ไม่ปล่อย
วิ่งยังไม่ปล่อยเลยว่าจะเดิน
วิ่งแกว่งแขนยุงยังเกาะเจาะได้ใช่ไหม
อืม
ไม่มีปล่อย หูยกินไม่หมดหรอมั้งเนี่ยวันนี้ ยังเยอะเลยดูสินี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหที่จะไปดูอ่ะข้ามมาทางนี้ละ อ่ะโอเค โอ้โหดูสิ หันออกมาเลยอ่ะ นี่วันนี้นี่เก็บเต็มถุงนี่น่าจะ หลายโลอยู่นะเนี่ย 5-6 โลเหมือนกันเนาะ
อือฮึ
ไปเลาะไปทางด้านหลังกันเก็บตรงโน้นให้หมด เก็บให้หมดเก็บให้หมด วันนี้เราจะทำวิดีโอแบบคลิปเดียว ตั้งแต่ต้นจนจบเก็บให้หมดมันไปเลยรอบเดียว <laughs> ไม่ต้องตัดต่อ นะตัดให้เรียบเลยนะ อุ้ยยุงกัดอ่ะ <laughs> ยุงเจาะเจ็บมากแล้วบางทีมันเจาะผ่านเสื้อด้วย
ถ่ายตอนยุงกัดด้วยสิ
โอ้ย
<laughs> จะได้เห็นความลำบากของคนเก็บเห็ด
ไหวไหม โอ้ยยุงกัดแขน ภาพสั่นเล็กน้อยก็ขออภัยด้วยเพราะว่ายุงมันเจาะ
ยุงไม่ให้ความร่วมมือใช่ไหม
ยุงไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะ อ๋อนี่ผ่าน เรียกว่า จะเต็มถุงแล้วเนี่ยดูดิโอ้โห มีปัญญากินไหมเนี่ยอีก2 วันเราจะไปเที่ยวด้วย
มันสอนวิธีเก็บเห็ดเก็บรักษานะ
อีก2 วันก็จะไปเที่ยว ที่เกาะหาเพื่อนอาทิตย์หนึ่งก็ไม่มีเวลากินเห็ดอีกมีอะไรอีก อุ้ยไม่ไหวยุงกัดก็จะ สวยนะสวยมาก เดี๋ยวดู ฝรั่งเดินผ่านมองลงมาเห็นงงเอ้ย อีสองป้านี่ทำอะไรกันหรือ <laughs> ทำอะไรกันแปลกๆเพราะปกติฝรั่งเขาก็จะไม่เก็บของที่แบบ อยู่ตาม ป่าตามอะไรอย่างนี้เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่า
ไม่ปลอดภัย
มันไม่ปลอดภัยเขาจะต้องซื้อในซูเปอร์กินเท่านั้น ต่อให้เขาจะรู้ว่าอีเห็ดอันเนี้ยมันเหมือนในซูเปอร์แต่ว่า
ผมไม่มั่นใจ
ไม่ได้ออกมาจากในฟาร์มเนี่ยเขาก็ไม่กินนะเขาไม่ได้เหมือนคนบ้านเราคนไทยเรานี่ก็จะชอบของอะไรที่มันเป็นธรรมชาติออร์แกนิกอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะชอบแต่นี่เขาจะมีความรู้สึกเขาจะคิดอะเนาะฝรั่งเขาจะคิดว่า เอ๊ะของไม่รู้มันมายังไงมันมีพิษไหมอะไรอย่างนี้
ไม่ชัวร์ใช่ไหม
ไม่ชัวร์ดูไม่สะอาดเขาก็จะไม่ ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาจะไม่ เหมือนแบบไม่ไว้ใจอ่ะ เขาจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะพวกยูกินเข้าไปได้ไง ของมันอยู่ข้างทางอะไรอย่างเงี้ย แต่เรามีความรู้สึกว่าอย่างเงี้ยคือแบบ
สะอาด
สะอาดไร้สารพิษเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในฟาร์มเขาปลูกกันยังไงไง มันมีสารเร่งหรือว่าอะไรไหมแต่นี่เขาเกิดของเขาเองอ่ะตามธรรมชาติ
สะอาดแน่นอนใช่ไหม
ยังไงก็สะอาดกว่าที่เราไปซื้อ ตามฟาร์มนะพูดตามหลักนะ
เหนียวอะ
คนคิดไม่เหมือนกันนะคนละขั้วโลก
ต่าง ต่างกันสุดขั้ว
คิดทางถูกต้อง โอ้ยมือป้าบางมากเลย แขนป้าบางว่ะ <laughs> อืม ดอกนี้สวยเลยนะ ดอกที่อยู่บนนี้น่ารักเนาะ เนี่ยดอกที่อยู่บน
วันเดียวนะมันใช้เวลาโตแค่วันเดียวเท่านั้นเอง
เพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็แวะเห็นมันยังไม่มีเลยนะมันเป็นตุ่มเล็กๆเนาะ
อืม
ที่เราแวะลงมาดูกันอะเพราะว่าจริงๆเห็นไอ้ที่มันอยู่บนสูงๆบนต้นไม้นู่น แต่ก็ไม่ได้เห็นไอ้ที่มันอยู่ล่างๆอย่างนี้หรอกนะ โอเคโซฟาเราก็เก็บ เกือบหมดแล้วอุ้ยได้ หลายโลแล้วมั้งน่ะ ได้ น่าจะ มากกว่า5 กิโลเนาะตรงนั้นเนาะ ไปพอแล้วไหม ไว้ให้น้องทากเขากินมั่ง พอแล้วไหม
อือฮึจ้ะ
โอเคโอ้โห
ก็ยัง
เนียนเลย <laughs> เมื่อกี้มาเยอะแยะเนียนเลยอันนี้ที่เหลืออยู่เราก็ปล่อยให้น้องทากเขากินไปมั่งแล้วก็มีบนต้นไม้ที่เมื่อกี้ถ่ายให้ดูวันทีแรกอันนี้คนละมุมกันนี่เต็มเลยโอ้โหไม่มีปัญญานี่ก็ให้ธรรมชาติปล่อยให้เขาเติบโตกันไป ค่ะวันนี้เราก็ได้เยอะเลยเต็มถุงเลยใช่ไหม
อือฮึ
ไปได้เวลากลับบ้าน เราก็จะกลับบ้านกันแล้วมันมืดละ โอเคค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมกันเดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย